สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้สิพาพี่น้องมาชมป่านะครับผม มาเบิ่งป่า มาเบิ่งใบไม้เนาะครับ เพิ่นกำลังสิออกใหม่ครับนี่ ใบกำลังอ่อนๆเนาะครับผม ถืกฝนเพิ่นแตกใหม่กำลังงามครับผม เป็นใบจิกใบฮังเนาะครับ จักหน่อยเพิ่นสิมีดอกเลยครับเนี่ย ดอก เป็นดอก เป็นดอกแล้วพอย่างเข้าป่านี่ครับ หอมดอกจิกดอกฮังกุ้มๆเลยครับนี่ มันยามมาหาของป่าเนาะครับ แต่ว่าป่านี่เพิ่นก็สิมีหลายอย่างเนาะครับ เกิดขึ้นมามีผักสาบแหน่ ผักสาบ ผักดอกกระเจียวเนาะครับ ดอกกระเจียวขาว หรือว่าดอกดินนั่นแหละครับ สิเกิดเต็มเนาะครับแถวนี้ แล้วก็มีผักหวานป่านำครับ อันนี้เป็นป่าชุมชนเนาะครับ ป่าบ่ใหญ่ปานใดดอก ประมาณ 70 ไร่เนาะครับอยู่นี่ อันนี้เป็นผักสาบครับ เป็นเครือผักสาบพู้น เพิ่นมีใบอยู่ครับ อยู่สูงๆพู้นครับ กำลังพอลวกเลย กำลังเป็นดอกครับ นั่นครับ นี่เป็นยอดผักสาบด้วยครับนี่ กำลังพอลวกเนาะครับผม นี่เป็นเครือของมันครับเนี่ย ที่ขึ้นไป นี่ครับเป็นเครือเพิ่น อยู่สูงครับพี่น้อง บ่ได้เอาไม้สาวมานำเนาะครับผม ต้องขึ้นเอาแล้วครับเนี่ย นี่ครับเป็นเหง้ากระเจียวนะครับผม ฮอดหน้าแล้งเพิ่นก็สิตายจั่งซี้ล่ะครับ ใบเพิ่น ดอกกระเจียวหรือว่าดอกดินเนาะครับผม นี่ถืกฝนอีกจักหน่อยครับ บ่เกินเดือน เดี๋ยวเพิ่นก็เป็นดอกให้กินครับผม หาเก็บนำหมู่นี้แหละครับพอได้กินอยู่ เป็นดอกดินเป็นผักสาบเนาะครับ แต่ผักหวานป่ายังบ่ทันเห็นเลยครับ ก็ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะครับผม ยังมีของป่าให้เก็บ เห็นต้นนี่ว่ามันต้นผักหวานพี่น้อง ยอดงามคัก บ่แม่นผักหวานนะครับ ว่ามันต้นผักหวาน ครับสำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเที่ยวป่าครับผม หลังมื้อฝนตกเนาะครับ อันนี้เป็นต้นติ้วนะครับนี่ กำลังแตกใบ อันนี้เป็นต้นหั่งครับเนี่ย หลายๆนี่ครับเป็นต้นหั่ง ซึ่งผักสาบก็ได้อาศัยต้นหั่งนี่แหละครับขึ้น เป็นที่อาศัยเนาะครับผม พอกล้วยไม้แล้วครับพี่น้องกำลังออกดอกครับ กล้วยไม้ธรรมชาติครับผม นี่ครับ กล้วยไม้ธรรมชาติเพิ่นออกดอกแล้วครับดอกเริ่มเหี่ยวแล้ว พาพี่น้องมาเที่ยวป่าครับมื้อนี้ หลังมื้อฝนตกเนาะครับ นี่ครับพี่น้องแต่ เป็นเงากระเจียวนะครับนี่ครับนี่ หลายเลยครับพี่น้อง นี่ครับผมอันนี้ก็แม่น ถ้าเพิ่นเกิดเพิ่นสิเกิดเป็นพืชเลยนะครับ ดอกกระเจียว นั่นก็ดอกกระเจียวครับผมต้นกระเจียว เดี๋ยวอีกประมาณเดือนหนึ่งเนาะครับเดี๋ยวผมสิพามาเก็บดอกกระเจียวครับพี่น้อง เดือนหนึ่งหรือประมาณครึ่งเดือนนี่แหละครับถ้าฝนมันมาจังซี่ อันนี้เป็นต้นเป้งครับ เป้ง แต่ก่อนผู้เฒ่าเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดอัน นี้ครับเฮ็ดไม้กวาดเนาะครับผม อันนี้หมากมันกินก็ได้นะครับมันสิเป็น สายพันธุ์เดียวกันคล้ายๆกันกับอินทผลัมครับแต่ว่ามันเป็น ต้นน้อยเนาะครับผม หมากมันสิเป็นพวงคือกันกับอินทผลัมครับนี่ เป็นเป่งเนาะครับ ประโยชน์ของเพิ่นก็ ใส่เฮ็ดไม้กวาดครับนี่ อันนี้เป็นเครือไส้ตันครับพี่น้อง เครือไส้ตัน กินกับปลาแดกบองก็ได้ครับนี่แซ่บ ครับผมกินเป็นผักเนาะครับ ยำมาปลามาเขาเนาะครับผม ได้ปลาแดกบองมา เก็บเครือไส้ตัน เป็นผักเนาะครับกินกับข้าว เพิ่นก็สิรสเพิ่นก็สิออกส้มๆมันๆแหน่จักหน่อยครับ แซ่บครับผม เครือไส้ตัน อันนี้ก็เป็นต้นกระทกโลกครับพี่น้อง สามารถลวกกินได้คือกันครับต้นใบอ่อนเพิ่น มกตองนะครับ ถ้าแตกขึ้นมาใบอ่อนๆเก็บหมกใส่ตองครับ เป็นผักครับเนี่ย ต้นกระทกรกเพิ่นว่า เห็นใบไม้เนาะครับแตกอ่อนๆกำลังงามอยากให้พี่น้องเบิ่งนำครับ ธรรมชาติ ตามป่าตามเขาเนาะครับผม ต้นจิกต้นหั่งนะครับ จักหน่อยก็สิมี มดแดงครับนี่ มันแตกใบมานี่ก็สิได้หาแง่ไข่มดแดงแล้วครับ ถ้าฝนตกมาแล้วจั่งซี้ ตามภาษาวิถีคนอีสานเนาะครับผม แง่ไข่มดแดงแหน่เก็บผักสาบเนาะครับเก็บผักหวานเนาะครับ กำลังย่างหาต้นผักหวานครับ ให้พี่น้องเบิ่ง แต่ก่อนผม เคยมาเก็บอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้ หาบ่เห็นแล้วครับ ต้นผักหวานก็ได้จักอยู่หม้องใด อันนี้เป็นต้นมะขามป้อมป่าครับพี่น้อง มะขามป้อมครับผม แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่มีหน่วยเนาะครับ เริ่มหายากแล้วครับมะขามป้อมก็ได้ทั้งในป่าบ่ค่อยมีแล้วครับ เพิ่นสิมาเกิดเป็น อยู่นำกันครับเพิ่นนี่ อันนี้ก็เป็นผักสาบครับ เครือผักสาบเพิ่นดึงลงมา อันนี้ยอดอ่อนเพิ่นครับ ยอดอ่อนผักสาบ เขาเจ้ามาเขาเจ้าก็ตัดลงครับ ครับ เพิ่นเลยสิแตกขึ้นใหม่เนาะครับผม เพิ่นบ่ยอมคือกัน เอาไว้นี่แหละครับ ให้เพิ่นเป็นเครือซะ อันนี้เป็นต้นบักเบนครับพี่น้องนี่ กำลังแตกใบ ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นตะขบป่านะครับผม ต้นตะขบป่า บักเบนครับ <coughs> พ้อผักสาบอีกแล้วครับพี่น้อง เครือใหญ่คักนี่ ผักสาบหรือว่าผักอีนูนเนาะครับผม มีฮอดหมากนะครับพี่น้อง หมากเพิ่นครับ หมากผักอีนูน ครับผม หมากเพิ่นเด้อครับ หมากผักอีนูน เป็นปุ่มเลยครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บผักอีนูนก่อนนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะครับผม ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ